สัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลทหารเมียนมาเฉลิมฉลอง 76 ปีวันสถาปนากองทัพด้วยขบวนพาเหรดกองกำลังรถถังพร้อมเครื่องบินขับไล่มิก 29 ของรัสเซียร่วมขบวน แต่บนถนนกลายเป็นวันนองเลือดที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 150 คน
ဧကမဆောင်မှာ လက်ခံ တွေ့ဆုံ ခဲ့ပါတယ်။
ผู้แทนต่างประเทศระดับสูงสุดที่เข้าร่วมงาน
နိုင်ငံတော်စီမံ အုပ်ချုပ်ရေး ကောင်စီ
คืออเล็กซานเดอร์ โฟมิน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซีย
မြန်မာနိုင်ငံ တည်ငြိမ်အေးချမ်း ရေးမှာနိုင်ငံတော် စီမံအုပ်ချုပ် ရေးကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ
พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้นำรัฐประหาร
နဲ့ များစွာ ပါဝင် လေ့လာတွေ့ရှိ ရက
ย้ำรัสเซียเป็นมิตรแท้
ช่วงเวลาส่วนใหญ่ในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของพม่าเนี่ยจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเผด็จการ รัฐบาลทหาร ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าสภาพแบบนี้ก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกับการเมืองภายในของรัสเซียอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ารัสเซียจะไม่ใช่เป็นลักษณะของเผด็จการทหาร แต่ก็มีลักษณะของความเป็นอำนาจนิยมอยู่ ฉะนั้นเนี่ยส่วนเนี้ยมันอาจจะมีลักษณะของการที่เป็นสัญญาณบางอย่างของการที่จะต้องรักษากลุ่มประเทศที่มีความคล้ายคลึงกัน เพื่อสร้างเรื่องของความชอบธรรม ของลักษณะการเมืองของแต่ละประเทศ
รัสเซียและเมียนมาสถาปนาความสัมพันธ์หลังเมียนมาได้รับอิสรภาพจากอังกฤษ และพัฒนาความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านความมั่นคง ดิอิรวดีสื่อเมียนมาระบุว่าตั้งแต่ปี 2000 เมียนมาซื้ออาวุธหลายชนิดจากรัสเซียเช่นเครื่องบินรบและเครื่องบินซ้อมรบกว่า 40 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 10 ลำ ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน 8 ชุด และเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินรบอีก 6 ลำ ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีการประมาณการว่าเมียนมาซื้ออาวุธจากรัสเซียเป็นมูลค่ากว่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผู้เชี่ยวชาญมองความสัมพันธ์สองประเทศแน่นแฟ้นกว่าแค่คู่ค้าอาวุธ
การยกระดับตรงนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการส่งอุปกรณ์ แต่มันกลายเป็นการส่งเทคโนโลยีผ่านตัวคนที่ได้ไปศึกษาวิชาการทหารที่รัสเซียด้วย ซึ่งการที่ นักศึกษาพม่าเนี่ยได้ไปรับการศึกษาในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ ยุทธวิธีต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับการทหารจากรัสเซียเนี่ยแน่นอนค่ะ คือ ในเรื่องของการทหารต้องได้ความรู้ตรงนี้แน่นอน แต่ก็ต้องได้ผลพลอยได้อย่างอื่นอีก ในเรื่องของการเรียนรู้วัฒนธรรม เรื่องของการเรียนรู้หลักคิดวิธีการ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการสานสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นพันธมิตร ที่ถือได้ว่าไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ เชื่อมั่นกันได้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยั่งยืน มากกว่าการที่จะร่วมมือในแบบแกนๆแค่การซื้อขายเพียงอย่างเดียว
ไม่เพียงแรงกดดันจากชาติตะวันตกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผ่านมาตรการคว่ำบาตรรายบุคคลและธุรกิจของกองทัพ ล่าสุด โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอินเดียออกมาประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาเป็นครั้งแรกหลังรัฐประหาร
We condemn any use of violence. We believe that the rule of law should be prevailed. We stand for the restoration of democracy in Myanmar. We have urged the release of political prisoners and supported any attempts at resolving the current situation, including through the efforts of ASEAN. We remain engaged on this issue with our international interlocutors and at the United Nations Security Council in an effort to play a balanced and constructive role.
แม้แต่จีน พันธมิตรหลักของเมียนมา
任何一方的利益，
ที่ก่อนหน้านี้สงวนท่าทีมาโดยตลอด
受害的是缅甸人民。
แถลงแสดงความกังวลอย่างมากต่อการใช้ความรุนแรงที่จะกระทบต่อประชาชนเมียนมา ย้ำให้ทุกฝ่ายอดทนอดกลั้น
နိုင်ငံနဲ့တပ်မတော်နေ့ အခါ
นักวิเคราะห์มองว่าครั้งนี้รัสเซียวางเดิมพันข้างกองทัพเมียนมา
သမယ ဟာ
เพราะแม้สถานการณ์บานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมือง รัสเซียไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แต่หากกองทัพกุมอำนาจได้ เมียนมาจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซีย ด้านรัฐบาลทหารเมียนมาจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพึ่งรัสเซียท่ามกลางการคว่ำบาตร
တပ်မတော် ကာကွယ်ဦးစီး ချုပ်က မြန်မာတပ်ပြော ကြရမှာ
พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ กล่าวกับสื่อรัสเซียที่ร่วมเดินทาง
အခုလို မျိုးမိမိ တို့ကိုယ်စားလှယ် အဖွဲ့အားမိမိတို့နှစ်နိုင်ငံ ဟာ သမိုင်းကြောင်း အရ တူညီမှု ရှိကာ
ว่าเรากำลังรอนักธุรกิจของคุณ
တော်နေ့ကို
ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS
ဂုဏ် ပြုကြိုဆို ပါသည်ဟု ပြောကြား လိုပါကြောင်း မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ တည်ရှိမှုသမိုင်းကြောင်းကိုလေ့လာခဲ့ရာမှာမြန်မာတပ်မတော်ရဲ့တည်ရှိမှုနဲ့။
รายงาน